สวัสดีครับ กระแสฟุตบอลโดยผมพี่เทพเทพฟุตบอลนะครับ เมื่อวานมีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ ระหว่าง บีจี ปทุมเจอกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ มันเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับ โดยที่เป็นการฉลอง 114 ปีของสโมสรโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะ ก่อตั้งมาอย่างยาวนานเนาะ 114 ปี คราวเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น ทีม BG โอ้โห อัดโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ยับเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อคืน 4-0 นะ ใครก็ไม่เชื่อนะ <laughs> ว่ามันจะขนาดนั้น ทั้งสองทีมนะครับ มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนกันเลย เป๊ะๆเลยนะครับ ก็เริ่มเกมมาก็บุกใส่กันเลยนะ นาทีที่ 14 มั้ง บีจี ปทุมก็ขึ้นนำจากจังหวะที่ธีรศิลป์แดงดา จ่ายทะลุช่องให้เมลวินนะครับ หลุดเข้าไปยิงให้ บีจี นำก่อนอย่างรวดเร็ว 1-0 ค่อนข้างช็อกนะครับ แต่คนดูก็คิดว่า เฮ้ย เดี๋ยวไปแหย่รังแตนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ แต่ไม่ใช่นะครับ หลังจากนั้นเป็นยังไง นาทีที่ 18 ดอร์ทมุนด์ก็พลาดที่จะได้ลูกตีเสมอ อย่างน่าเสียดายนะ จังหวะที่ยูเลียนบัตหลุดเดี่ยวขึ้นมาจ่ายให้กับคาริม อเดเยมี่ มันยิงโล่งๆนะ แต่บอลหลุดเสาออกไปนิดเดียว อย่างเหลือจะเชื่อนะ แล้วก็สู้กันไปสักพักหนึ่ง นาทีที่ 44 BG นะครับ ได้ประตูที่ 2 โดยที่เมวินคนยิงประตูแรกเปิดโค้งๆจากริมเส้นมาให้ธีรศิลป์แดงดานะ มงเน้นๆเหมือนกดในเกมเลย <laughs> เหมือนกดสูตรอะสูตรมันติด มงจอๆเข้าประตูไปนะครับ ผู้รักษาประตูนี่รับไม่ได้ มงจอขนาดนั้น ก็โดนไป 2-0 นะ แล้วก็จบครึ่งแรกไปในสกอร์นั้น กลับมาเล่นอีกทีนึงครึ่งหลังนะครับ ต่างคนต่างเปลี่ยนผู้เล่น เป็นเหมือนอีกชุดเลย เปลี่ยนอีก 10 ตัวอะไรพวกนี้ ข้างละ หลังจากการเปลี่ยนตัวมันก็เขาเอาตัวจริงลงมาค่อนข้างเยอะนะ ทางฝั่งดอร์ทมุนด์กะเอาคืนแต่นาทีที่ 65 ก็มาได้ประตูที่ 3 นะครับ BG จากจังหวะที่ลาสโฟเวกหลุดขึ้นไปก่อนไหลให้แบบเจริญศักดิ์วงกรยิงด้วยเท้าขวาเข้าไป จำชื่อคนนี้ไว้ให้ดีนะเจริญศักดิ์วงกร หนีห่างไป 3-0 นะครับ เท่านั้นไม่พอนาทีที่ 88 เฟดดี้ อาวาเลส ไหลให้คนเดิมเจริญศักดิ์วงกร หลุดเข้าไปยิง กลายเป็นประตูที่ 4 โอ้ ไอปีกตัวนี้สุดยอดนะตัวเล็กๆนะ คล้ายๆกับชนาธิปแต่ไวมาก สปีดต้นนี่อย่างดี นั่นแหละครับ ก็กลายเป็น BG ชนะ ไปด้วยสกอร์ 4-0 โอ้เป็นไปได้ นะครับ คราวเนี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆ บอกว่าไอ้ที่ชนะเนี่ยมันเป็นเพราะว่า โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่เขาทีม เกรด B ทีมเยาวชนมาเล่น อันนี้เป็นแถบๆเพื่อนบ้านเราเนาะที่พูด ประเทศไหนไม่บอกหรอกเดี๋ยวดราม่านะ พี่เทพดูแล้วนะเมื่อวานเนี่ยเป็นชุดใหญ่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะขาดแต่ตัวที่เล่นทีมชาติตัวที่ลุยยูโรโคปาอเมริกาเนี่ย ไม่กี่ตัวนะ หรือว่าขาดจอร์แดนซานโช อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อันนี้แซวเล่นๆนะครับ ก็ทุกคนน่ะที่ไปดูในสนามอ่ะเขาไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่า BG อ่ะ มันจะชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ขนาดนั้นบ้าหรือเปล่า4 เม็ด โอ้โห นั่นมันทีมรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะ หรือว่า อย่างว่านะมันเป็นเรื่องของการอุ่นเครื่อง มันอาจจะไม่ได้จริงจังอะไรมาก แต่สื่อนอกนี่เขา ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับตัวนี้นะ เพราะเขาบอกว่า มันเป็นทีมระดับสูงอ่ะแล้วมาแพ้ไทยอ่ะที่อันดับโลกมันเป็น100เกือบ200อ่ะ เป็นไปได้ไง ยังไงก็ ทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงอ่ะ ก็มาคอมเมนต์ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ให้กระแสฟุตบอล โดยผมพี่เทพเทพฟุตบอล ได้มีแนวทางในการทำคลิปต่อไปได้มีกำลังใจกันนะครับ คลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ